เคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะใช้กระทะทองเหลืองเนี่ยหยิบออกมาแล้วกระทะเป็นสนิมสีเขียวแบบนี้ จะนำมาใช้ก็ไม่สวยงาม วันนี้แจ็คมีเคล็ดลับวิธีการขัดง่ายๆครับใช้เวลาไม่นานในการขัดนะครับไม่ต้องเปลืองแรงมากมายด้วย สิ่งที่เราต้องมีก็คือน้ำส้มสายชูครับอันนี้แจ็คซื้อแบบถูกๆเลยนะในโลตัสแล้วก็เบกกิ้งโซดาครับสามารถหาซื้อได้ในโลตัสนะสำหรับเบกกิ้งโซดาห่อนี้แจ็คเชื่อว่าถ้าใครทำขนมหรืออาหารเนี่ยควรมีติดบ้านไว้นะครับขั้นตอนแรกแจ็คเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปก่อนเลยนะ ปริมาณไม่ต้องเยอะมากครับค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้เทใส่ลงไปให้รอบๆนะครับแจ็คมองว่าน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาเนี่ยมีประโยชน์มากมายในครัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการทำความสะอาดและเคล็ดลับอื่นๆอีกมากมายพอใส่น้ำส้มสายชูเสร็จแล้วเนี่ยตักเบกกิ้งโซดาลงไป1ช้อนโต๊ะ ตักพูนๆได้เลยนะใช้เยอะได้ไม่เป็นไรครับ ใส่ลงไปก็จะเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้ตัวนี้แหละครับช่วยขจัดคราบได้ดีมากๆใช้สกอตไบรท์ขัดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าคราบเยอะฝังแน่นเกินไปใช้ฝอยขัดหม้อได้เลยนะครับจะขัดออกง่ายกว่าสกอตไบรท์นะครับสำหรับฝอยขัดหม้อแต่ถ้าใครคิดว่าใช้แค่ฝอยขัดหม้อก็ออกแล้วเนี่ยลองเถอะครับไม่ใสไม่เงาแบบนี้แน่นอนถ้าอยากให้ใสให้เงาและคราบหลุดออกง่ายๆต้องใช้น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาครับและตอนที่เราขัดอยู่ถ้ารู้สึกว่าไม่พอเนี่ยสามารถเติมเพิ่มได้นะครับน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาจะใช้เวลาขัดไม่นานก็ใสแบบนี้แล้วนะครับทีนี้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดออกด้วยผ้าแห้งแค่นี้กระทะทองเหลืองของเราก็กลับมาเงาใสเหมือนใหม่แล้วครับเป็นเคล็ดลับดีๆที่ทำไม่ยากเลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับและเครื่องทองเหลืองทุกชนิดนะครับในบ้านสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยจะออกมาเงาใสเหมือนใหม่แบบนี้เลยครับผลลัพธ์ออกมาเนี่ยแตกต่างกับตอนแรกเลยนะสนิมเขียวเนี่ยหายไปหมดแล้วครับตอนนี้กระทะทองเหลืองเนี่ยเงาเหมือนกระจกเลยนะครับสวยงามมากๆลองไปทำตามกันดูครับ